สวัสดีปีใหม่จ้าเพื่อนๆมื้อนี้แม่บังอรกะสิมา สวบส้มตำ โอ้โห ตำใส่ไข่กุ้งจ้ะโอ้ยอยากน้ำอื่นน้ำลายเอือกๆแล้ว งานเยอะแยะมากเลยจ้ะในครัว กำลังสิทำคลิปให้เพื่อนๆ ที่การทำไส้กรอกไส้อั่ว มามมกันเลยจ้ะ พักเบรกเอาแรงก่อนพี่น้อง น้ำมาอีกจังน้อยเนี่ย <laughs> ที่มันแดงๆบ่แม่นเผ็ดเด้อจ้ะใส่ไข่กุ้ง มาถึงกับมุมเลยพี่น้อง บ่พูดฟังทำเพลงเพราะว่าต้องฝ่าไปเฮ็ดงาน อาจสิกินบ่หมดเด้อจ้ะคลิปนี้ เป็นใดกันเนาะไปฉลองกันไดแน่ปีใหม่จ้ะ อืม เฝ้ากินเฝ้าแล้วเดี๋ยวพี่น้อง งานเต็มอึ้งตึงเลยในครัว ทั้งบ้านก็ยังไม่ได้เก็บ อืม <laughs> อืมลืมเอาซ้อนมาจังไหนสิได้กินไข่ หยิบกินจังซี่เลยบ่อืมบ่ได้ดอก <laughs> จวดลวดเกินนี่บ่มีแล้ว อืม อืม เสียเวลาได้จากส่วนสิสต็อปส่วนสิไปเอาอันซ้อนเนาะ <laughs> สวบมันจังซี่ล่ะ หืม มาเด้อจ้ะหมูมามกับบังออน อืมน้ำมันใหญ่มาทั้งนี้นะพี่น้อง อืม <laughs> อืม ดูดนมแสนดีใส่ตาซะ อืม เกือบบ่เกือบหลับตาไปทันตรงนั้น อืม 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 มาแล้วจ้าส้มตำแซ่บๆ พักเบรกทำงานในครัว อืม เอ้า ไฟคือมุมมีมุมมีข้างใน อืม แซ่บอีหลี เอาเอา ไฟเต้นระบำสั่นพี่น้อง เคยมีประวัติไฟดับเด้บ้านนี้ อืม อืมเฮ็ดไดสิได้กินไข่หน่วยนี้พี่น้อง เด้อจ้ะโอ้ย ไข่ยางมักตุ่ม อืม อืมบอกบ่แม่นไข่ยางมักตุ่มแล้วแบบเนี้ยไข่ลวก <laughs> อืม อืม ถาดกินจนถาดตูด เอาคำนี้ก่อนที่ไปแล้วพี่น้อง อืม อืม ฟ้าวฟ้าว เพราะว่าต้องไปเฮ็ดงาน ทำของไว้ในครัวเต็มเลยจ้ะ <laughs> คลิปนี้แม่บังอรก็บ่มีอย่างไร ไปกินส้มตำอ่างหนาซื่อๆลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แฮปปี้